สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆราย โอ้โห ต้องขอตบมือให้แบบรัวๆ โอ้โห นี่ถ้ามีมืออื่นนี่จะตบมือกันด้วยนะครับผม อันนี้ที่ทราบไปตอนแรกนะครับ ที่ได้บอกไป ซิงเกิล Original Song ของน้องๆ cgm48 ชื่อเพลงว่ามะลินั่นเองนะฮะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยได้ชม เอ็ม วี กันแล้ว ได้ดูท่วงท่า มีเรื่องของวัฒนธรรมของล้านนาอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อ๋อณนนท์พูดคนเดียวอาจจะพูดไม่หมดนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปร่วมพูดคุยกับน้องๆ cgm48 กันเลยดีกว่านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห พอจะเอ่อเข้ากับน้องๆได้ไหมคะ หรือว่ายังไงดีเอ่อขออนุญาตเดินตัดหน้านะคะไม่ได้เราเล่นเราเล่นเราเล่น โอ้ให้น้องๆแนะนำตัวอย่างเป็นทางการให้กับแฟนๆได้รับชมก่อนนะครับ
ได้ เดี๋ยวเราแนะ
ซี จี เอ็ม สี่สิบแปดสวัสดี
cgm48 สวัสดีเจ้า
อ่าอ่าแนะนำรายคนเลยครับ
สวัสดีเจ้าแชมพูเจ้า สวัสดีเจ้า fortune เจ้า
สวัสดีเจ้าคณิงเจ้า สวัสดีเจ้าลีนาเจ้า
สวัสดีเจ้ามามีเจ้า
สวัสดีเจ้ามิมี่เจ้า
สวัสดีเจ้าและหนนเจ้า ได้นะได้ได้พอเหนืออยู่นะ อ่ะเรามาพูดถึงเรื่องของเอ่อ original song ที่เพิ่งปล่อยกันมาบ้างดีกว่านะครับ ชื่อเพลงว่า
มาลี
อ่าถามถึงที่มาของชื่อเพลงก่อนละกันว่ามะลินี่ มันมันมันมีต้นกำเนิดหรือว่ามันมีจุดริเริ่มยังไง
ค่ะมะลิสำหรับสำหรับพวกเรา ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ตัวเองค่ะ เพราะว่าเป็นมะลิเป็นดอกไม้ที่มันเล็กๆน่ารักสมุจะมีแบบเป็นน่ารักสดใสแต่ว่าถึงแม้ว่าเป็นเหมือนดอกไม้ที่เล็กๆแต่ถ้ารวมกันก็เป็นแบบยิ่งใหญ่มากขึ้น แล้วก็รู้สึกอบอุ่นก็เลยพวกเราเป็น ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ก็เหมือนกันกับดอกมะลิค่ะ
อ๋อ
ว้าว
ถือว่าเป็นความหมายที่แบบลึกซึ้งนะ
ลึกซึ้งค่ะ
ใช่ค่ะ
เออมันมีความอ่อนโยนอ่อนโยนแล้วก็แบบหลอมรวมเข้าด้วยกันอะไรอย่างนี้
ค่ะ
อ่ะแน่นอนแหละ เรื่องของความหมายของเพลง ถ้าใครได้เอ่อรับชมผ่านทาง เอ็ม วี ที่ได้ปล่อยออกมาแล้วนะครับผมก็จะได้เห็นถึงเรื่องของวัฒนธรรมด้วยที่สำคัญ
ค่ะ
เรื่องของวัฒนธรรมเราจะได้เห็นความเป็นล้านนา
ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้เราอยากจะตีแผ่หรือว่าแบบอยากจะอธิบายยังไงผ่านเพลงนี้อืมนะครับตัวแทนหนึ่งคนอ่ะอันนี้ก็ได้ครับ
ก็สำหรับเพลงพวกเราใช่ไหมคะที่เป็นวงภาคเหนือก็
ดังนิดนึงนะพูดดังๆหน่อย อ่า
ค่ะก็สำหรับวงพวกของพวกเรา cgm48 ที่เป็นวงภาคเหนือใช่ไหมคะ
อ่า
ก็อยากจะสอดแทรกวัฒนธรรมของพวกเราเข้าไปค่ะว่าเนี่ยมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆทั้งท่ารำหรือชุดต่างๆนานาอย่างนี้ค่ะ ก็เลยทำให้เหมือนเป็นการสอดแทรกวัฒนธรรมของไทยลงไปด้วยค่ะแต่ก็ยังคงมีความเป็นญี่ปุ่นอยู่ค่ะ
ใช่
มีแฟนเขาบอกว่าขอดูชุดเต็มนิดนึง
ใช่ อ่า
อ่าอ่าอ่าไวไวเต็มให้ดูหน่อยกำลังจะถามเลยนะฮะเรื่องชุดเนี่ยโอเค
โพสหน่อยโพสหน่อยโพสท่าหน่อย อ่า โอเคแล้วนอนเข้าเลย
อ่ะอยากผัดแฟนๆเรียกร้องเรื่องชุดมางั้นเรามาต่อกันที่เรื่องชุดเลยดีกว่า มีความ สดใสมีความแบบเป็นแบบ earth tone เป็นมีความแบบสีน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ความตั้งใจในการจะสื่อผ่านสีตรงนี้มันมาจากตรงไหน
อืมก็ชุดนี้นะคะอย่างที่พี่ลินาบอกว่าพี่ลินาอยากคน คอนเซ็ปต์ค่ะที่มีทั้งความไทยและก็ความญี่ปุ่นในตัว
อ่ะ ครับ
ก็อย่างนี้ก็จะเป็นสไตล์ชุดนักเรียนของญี่ปุ่นใช่ไหมคะแต่ก็เนี่ยค่ะมีกิมมิคเล็กๆที่เป็นผ้า
ครับ
จะเป็นผ้าใช่
คอ ยกดอกของจังหวัดลำพูนค่ะ
อ่า อันนี้อัน อ๋อมัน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 สื่อให้เห็นถึงแบบวัฒนธรรมอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ค่ะจริงๆมันเป็นผ้าที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นผ้ามะลิค่ะ
ใช่ค่ะเป็น
ก็เป็นการ ผสมผสานได้อย่างลงตัวกันเลยทีเดียวใช่ไหมฮะอ่ะคราวนี้มาถามถึงเรื่องของเนื้อเรื่องใน
ต่อค่ะ
เอ็ม วี บ้างดีกว่า เราจะได้เห็นว่าคันนี้มีการเจ็บ
ได้
เจ็บเป็นเรื่องของการเหมือนอยากจะประกวดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
เออเออในในในเนื้อเรื่องเนี่ยเราได้ได้ตีความแล้วก็แบบถ่ายทอดออกมายังไงบ้าง
ก็ใน เอ็ม วี นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ
อ่ะ
center ของเราค่ะก็จะเป็นเหมือนเกี่ยวกับโรงเรียนรำค่ะเราก็จะไปประกวดรำกันพอทีนี้เสร็จ
อ่ะ อืม ก็เป็นการผสมผสานได้อย่างลงตัว กันเลยทีเดียวใช่ไหมฮะอ่ะคราวนี้มาถาม
ต่อ เอ็ม วี นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ
อ่ะ
center ของเราค่ะ ก็จะเป็นเหมือนเกี่ยวกับโรงเรียนรำค่ะ แล้วก็ละ
ค่ะ
สุดท้ายของ เอ็ม วี ค่ะ ก็เหมือนกับพวกเราที่พวกเราก็อยากจะแสดงสื่อถึงความพยายามของพวกเราในการฝึกซ้อมการทำเพลงนี้ให้เราให้แฟนคลับทุกคนได้ดูค่ะ ก็รู้สึกว่าเพลงนี้มีความหมายกับพวกเรามากๆเลยค่ะ
อื
ใช่เหมือนเพลงนี้เป็นตัวแทนของพวกเรา
มและ ค่ะที่สำคัญก็คือเป็น Original Song
Original Song
ที่แบบว่าถือว่าได้เอ่องัด skill หลาย ๆ อย่างออกมาใช้กันเลยทีเดียวนะฮะ
แทบทุกอย่างค่ะ
เอ ออย่างที่fortune เล่าไปเมื่อกี้ก็คือมีการรำอ่า
ใช่
ล้านนาต้องคู่กับการรำเรื่องท่วงท่าอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
เราได้เห็นตอนช่วงท้าย ๆ ของเพลงมันจะมีช่วงเขาเรียกว่าอะไรนะช่วง breakdown เหรอช่วง
อ๋อ
break dance มันจะมีความแบบฟ้อนนิดนึง
ใช
อันนี้มี่ใครแบบออกความเห็นหรือว่าแบบดู performance ในส่วนตรงนี้บ้างไหม
น่าจะเป็นพี่นะหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเหมือน
อ่าพี่นีนาเป็นยังไงคะ
เป็นแสดงที่เกี่ยวกับภาคเหนืออยากได้เป็นแสดงที่เกี่ยวกับภาคเหนือแล้วก็ก็พี่ทีมงาน เอ็ม วี ก็เป็นเป็นเป็นการว่ากรุ๊ปนี้เป็นเพลงรำนะกรุ๊ปนี้เป็นเหมือนเล่นดนตรีตีกลองอะไรอย่างนี้ก็เลยมัน
ปิดก่อนใช่
อ่า
เสน่ห์ของพวกเราก็ไม่ออกมาได้ใน เอ็ม วี ด้วยเพราะว่าพวกเราก็ไม่เคยทำมาก่อนจริงๆก็เลยเลยพวกเรามันเพื่อไทย
ใช่ ค่ะ
เอ็ม วี เป็นเรียนเต้นเพื่อเป็นเต้นของเหมือนเต้นรำหรือว่าเป็นมันเต้นเพลงมะลิหรือว่าเป็นแสดงของในภาคเหนือด้วยค่ะ
เรียนรำเรียนรำเรียนตีกลองใช่ค่ะ ใช่
แต่พวกเรามาฝึกกันหนักมากๆจริงๆค่ะ
ใช่เราฝึกกันหนักมาก
ใช่
แอบถามนีนานิดนึง มันจะมีช็อตที่เราตีกลองสะบัดชัยด้วย
อ่าใช่ค่ะมาใช้ใช่ค่ะ
อันนั้นเราต้องไปเรียนเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะเหมือนตอนนั้นแบบผู้กำกับบอกว่าแบบอุ้ยนี่นาตีกลองได้ใช่ไหมคะก็นี่นาก็เคยตีกลองแต่ว่าไม่เคยตีกลองแบบนี้ตีกลองได้แค่ดรัมเฉยๆก็
ค่ะ ค่ะ
เป็น challenge จริงๆก็รู้สึกว่าตอนแรกว่ากดดันนิดนึงแล้วก็มาเห็นตลอดด้วยแต่ว่ารู้สึกว่าเป็นได้มาพัฒนาได้วัฒนธรรมของภาคเหนือก็ได้รู้จักมาขึ้นด้วยก็รู้สึกสนุกมากๆแต่ว่าซ้อมกันหนักมากจริงๆแล้วก็ปวดแขนอะไรด้วย
อ่าอ่า ค่ะ แน่นอน แน่นอนว่าแฟนๆเองก็คือชื่นชมแน่นอน เอ
<laughs>
อ ได้เห็นความสามารถที่หลากหลายเนาะ เรื่องอ่ะตีกลองสะบัดชัยไปแล้ว ใส่ชุดล้านนาไทยๆอ่ะพี่ถามนิดละกัน
อ่าค่ะ
เป็นยังไงได้การใส่ชุดล้านนาแบบไทย
ร้านนา คือหนูใส่เป็นชุดกิ่งกะลาค่ะ คือจะเหมือนเป็นปีกกินนารีอะไรอย่างงี้
ๆค่ะ
คือแบบเป็นปีกที่หนักมากประมาณยี่สิบโลสองโล
สองสองโลสองโล
ยี่สิบโล
เกิน
หนัก
เป็นมุกค่ะเป็นมุก เวอร์ไว้ก่อนเวอร์ไว้ก่อน
ไม่ไหว
อ๋อโอเค
ใช่ คือหนูอะเป็นคนที่ตัวสูงใช่ไหมคะที่สุดในเซมบัสึก็เลยต้องเป็นหนูแล้วแหละที่ต้องแบกปีกทั้ง
ค่ะ ค่ะ
กับสิตาเนอะ
ทั้งเอ็ม วีใช่กับสิตาค่ะ
ใช่ จะมีการรำหลายแบบค่ะใน เอ็ม วี ของเราจะมีทั้งเป็นฟ้อนเล็บ
ค่ะ
ฟอนกิ่งกัน
ขันดอกกิ่งกาหลาแล้วก็จะเป็นชุดของน้องๆที่มีตีกลอง
ค่ะ
แล้วก็เอ่อจะเป็นแบบว่าอะไรนะ
อืม
เอ่อฉาบตีฉาบใช่
อ่ามีฉาบด้วย
ใช่มีหลายอย่างมากเลยค่ะ ก็จะเป็นวัฒนธรรมของเหนือทั้งหมดเลยใช่ค่ะ
อ่ะชมพูคะเป็นยังไงบ้างสำหรับเรา
ค่ะ ค่ะก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากทั้งการถ่าย
เพลงนี้
เอ็ม วี แล้วก็ติดเซมครั้งแรก
ใช
ก็รู้สึกว่าแบบว่าได้รับโอกาสนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆ
่
แล้วก็จะทำ
ค่ะ
ให้ดีที่สุด แล้วก็พอออกมาทุกคนชื่นชอบก็รู้สึกดีใจที่ทุกคนชอบนะคะ ภูมิใจมากๆ ก็ขอให้ทุกคนนะคะติดตาม ซี จี เอ็ม ไปนานๆนะคะ ก็พวกเราจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองแน่นอนค่ะ
เหลืออีกคนหนึ่งครับ
มาพี่เราหน่อย
น้องอิงครับเป็นยังไงบ้างรอบนี้เป็นเพลง original song ด้วยมีมีแบบวัฒนธรรมการสอดแทรกต่าง
ใช่ค่ะ ก็บอกได้เลยว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะเป็นเพลง Original Song แล้วก็เป็นเพลงที่ได้มีการสอดแทรกวัฒนธรรมอ่าล้านนาเข้ามาด้วยทั้งเนื้อเพลงของเราก็ยังมีความใส่เป็นคำเมือง หรือว่าเป็นภาษาเหนือเข้าไปด้วยก็พิเศษมากๆ แล้วก็มีดนตรีไทยเป็นสะล้อ
สลอ
เข้าไปด้วยค่ะ
สลอซอซึงที่เป็นเครื่องดนตรี
ใช่รู้สึกว่าเป็นเสน่ห์ของเพลงนี้มากๆเลยค่ะ ก็อยากให้
ให้กลิ่นอายภาคเหนือ
ใช่ได้กลิ่นอายภาคเหนือด้วยค่ะ ก็ชุดแล้วก็ทุกอย่างแล้วก็ เอ็ม วี ด้วยค่ะ ใช่
ๆอ่ะงั้นอย่างนี้ดีกว่า พี่มีคำถามหนึ่งคำถามอยากจะถามว่า สิ่งที่ไม่ควรพลาดสำหรับแฟนๆที่จะได้ชมเอ่อชมเพลงมะลิ คืออะไรอ่ะเรียงมาจากตั้งแต่
โอ้
ด้านนู้นเลย
ย
เรามีโจทย์เรามีโจทย์ให้ตอบกันเลย
สิ่งที่ไม่ควรพลาดเหรอคะ ก็น่าจะเป็นมะลิค่ะ คือ
อ่ะ
เราเรามีขายสเปรย์แอลกอฮอล์มะลิด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นรูปเป็นหน้า
ใช่ค่ะ
member ด้วยแต่ละคนให้เลือกใส่ชุดไทยใช่ค่ะกลิ่นหอมเหมือนเอามะลิมาวางไว้รอบๆเลยค่ะ
ใส่ชุดไทย ใช่ค่ะ
โอ้
ต้องแบบไปซื้อกันนะคะ
โหเล่นกันถึงขนาดนี้เลย
ใช่ขายของนิดนึงค่ะ
อ่ะเอามาค่ะ
อ่า
เลยมามี
ถ้างั้นขอฝากเป็น เอ็ม วี แล้วกันค่ะเพราะว่าพิเศษมากๆแต่ละคนก็แบบอย่างพี่ลีนาเนี่ยก็ไม่เคยรำมาก่อนเลย
อ่า
เป็นครั้งแรกที่พี่ลีนาได้มารำอะไรอย่างนี้ แล้วก็จริงๆก็เป็นครั้งแรกของมามิงด้วย เพราะว่า
ไม่เคยรำเลย
ปกติก็ไม่ได้รำเหมือนกันใช่ค่ะ แล้วก็ฝาก เอ็ม วี ด้วยแล้วกันค่ะ ไปตัดวิวไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
อ่าโอ้โห มีน่าคาดหวังแล้วนะคะ
โอ้
ตอบแบบ
ความคาดหวังสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ
แต่ละคนนี่คือแบบโอ้โห
หลังๆนี่ปากเปียก
ขายของ
เอามา นี่นะคะสิ่งที่ไม่ควรพลาดค่ะ
การแล้วพอทีนี้เสร็จแล้วเกิดอุบิเหตุน้องคณิงเกิดแบบว่าเจ็บขาแต่ว่าน้องก็ยังฮึดสู้ขึ้นมาจนออก
อืม ค่ะ
บีดีกว่า บี เค อะไรด้วยเป็นเพลง
โอ้ย
ความแบบเพลงมารีก็มีเหมือนช่วงที่มีมีบอกว่าเป็น cover ก็มีแบบ
ค่ะ
เต้นหมดเพลงเด่นมากๆ แล้วก็เป็นมีทำตาที่มันเป็นเพลงลาวแบบสไตล์มาแบบสไตล์ภาคเหนือด้วย
อ๋อใช่
แล้วก็มาเต้นเพลงแรกอะไรด้วยเอออยากให้ดู
ค่ะ
performance ของพวกเราด้วยค่ะ
เขาขออุบอิบไปก่อนค่ะขอคนสุดท้าย
เอ้ยต้องอุ้มเอฟด้วยเหรอ
นี่ลีนะมาขนาดนี้เลยครับ
อันนี้บอกเป็นคนสุดท้าย
คือไม่ได้คาดหวังนะคะ ไม่ได้คาดหวังแต่ว่าข้ามคณิ้งไปก่อน
อ่า
ไม่ได้คาดหวังเราข้ามไปก่อนมาค่ะฟอร์จูนเราต่อเนื่องอย่าให้ขาดค่ะ
เออโอ้ย ของหนูเอาเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ ชุดไทยแล้วกันค่ะเพราะว่าหนูว่าคงจะไม่ได้เห็น
อ่า
ซี จี เอ็ม ได้ใส่ชุดไทยง่ายๆแน่นอนค่ะ
อ่า
รอบนี้ก็คือจัดเต็มได้ใส่กันทุกคนเลย แล้วก็พวกเราได้รำกันด้วย ก็ขอฝากนิดนึง ก็มีน่าจะมี canvas ขายด้วยนะคะ ที่เป็นเอ่อ
ค่ะ
รูปชุดรำเราอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูได้ด้วยได้ใน เอ็ม วี นะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามรูปอะไรต่างๆของพวกเราได้นะคะอันนี้ไม่ไม่ควรพลาดค่ะ
แน่นอนว่าแฟนๆจะต้องแบบว่ามีการสั่งจองหรืออะไรอย่างนี้กันอ้ย่างแน่นอน
ได ค่ะเดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดได้ค่ะ
ค่ะเอามา
ก็คุณหนูแล้วใช่ไหมคะ
น้องคะคุณน้อง ค่ะอย่ายอมแพ้พี่ๆกันนะคะ
ไม่ยอมค่ะก็ที่ทุกคนนะคะไม่ควรพลาดเลยนั่นก็คือเนื้อเพลงของพวกเรานั่นเอง
ว้า
อ่า
ว
ทุกคนต้องร้องให้ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ถ้าใครร้องไม่ได้เนี่ยต้องรีบไปฟังเลยนะคะ
เย้
ก็เพลงเรามีทั้งภาษาเหนือแล้วก็ผสมภาษาหลาย
เออค่ะ
หลายภาษามีภาษาญี่ปุ่นด้วย
หลายภาษาลงไป ใช่ซากิซึเกโยอะไรอย่างนี้
ไหนไหนขอใหม่สิขอใหม่สิ
เมื่อกี้ยังไงนะคะ
ภาษา
ซากิซึเกโย
เออ
ค่ะก็ฝากเนื้อเพลงของพวกเราด้วยนะคะ ไปอ่านได้นะคะว่าพวกเรา
มีความหมายยังไงมีเนื้อเพลงยังไง
ใช่มีความหมายว่ายังไง
ค่ะ
เรียงออกมาจากพวกเราจริงๆเลยค่ะ
ใช่
อ่าเอามา
ต่อไปที่ center ค่ะ
center ค่ะ
ไปแล้ว
ไม่ได้คาดหวังนะคะแต่ต้องสวยค่ะ
ก็อยากจะให้ทุกคนรู้นะคะว่าทั้งหมดที่พวกเราพูดออกมานั้น คือสิ่งที่สะท้อนถึงพวกเรา ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ใช่ไหมคะ แล้วก็ยิ่งมีความเป็นภาคเหนือที่ผสมผสานด้วย หนูบอกเลยค่ะมะลิสิ่งนี้โชว์เหนือแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าน้องๆแต่ละคนนี่คือมีความสามารถที่หลากหลายมากและที่สำคัญคือมีเขาเรียกว่าอะไรมี อี คิว ไอ คิว ที่ฉะฉานมาก คือคือโยนอะไรรับได้โยนอะไรรับได้โอ้โหพวกกันทุกคนเลยนะครับผมอ่ะมาเข้าตอบสิ่งที่ไม่ควรพลาดแล้วมาเข้าช่วงการตอบแฟนๆกันบ้างดีกว่าอ่า แฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างแบบ มากมายกันเลยทีเดียวเขาบอกว่าแคนวาสสวย มีแสดงว่าเขาเขามีโอกาสได้เห็นกันแล้วหรอ
เรายังไม่เห็นเลยค่ะ
ยังไม่ได้เห็นเลย อุ้ยตายแล้วแสดงว่าเขาเตรียมสั่งจองสั่งอะไรกันแล้วแน่เลยเนาะ เออไหนแบบเชิญชวนให้เข้ามาแบบติดตามแคนวาสเราหน่อยสิคะ
ค่ะก็ตอนนี้เหมือนว่าจะมี canvas พวกเราในชุดไทยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนก็สามารถติดตามได้ทาง ซี จี เอ็ม Official เลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงก็อย่าลืมนะคะ ติดตามด้วยล่ะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ
อ่าเอาแน่นอนนะครับผมสามารถติดตามได้ทางที่ช่องทาง Official ของน้องๆเลย
ค่ะ
นะครับผมเอามากันที่คอมเมนต์ต่อไป รักแชมพูวู้หูยูฮูอะไรเนี่ยโอ้
ฉายาเขาค่ะ
อะไรนะคะ
ฉายาแชมพูค่ะ
เอาเหรอคะ
แชมพูอู้หูอะไรแชมพูอู้หูยูหู
เนี่ยทำได้ไหมทำได้
มีอะไรเป็น
เขาเรียกว่าเป็นคำสร้อยเหรอหรือว่าเขาเรียกว่าอย่าง
ใช่ค่ะซอยค่ะ
ค่ะ
อ่าพูดให้ฟังได้ไหมคะ
เป็นการ
แต่จริงๆ original มาจากปิง
เขาในไอจีอินสตาแกรม
คืออ๋อคือเขาเขามักจะใช้เป็นแคปชั่นหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เออใช่
โอ้ยเราเห็นแต่แคปชั่นเราก็ไม่รู้สิว่าแบบเสียงมันเป็นยังไงถูกไหม
ใช่
เราก็ต้องให้เจ้าตัวพูดมันเป็นยังไงคะ
จะบอกว่าตอนนั้นพี่ปิงเป็นคนอ่านพี่ปิงเก่งมากเลยค่ะตอนนั้นแบบอ่านได้ไงไม่รู้
เออเมื่อกี้พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่อ่านถูกหรือเปล่า
พี่ต้องฟังดีๆนะคะมันยาวมาก
ค่ะ ค่ะ
ก็หนึ่งสองสามแชมพูอู้หูยูฮูมีชูชูอยู่ในฝันใส่ชุดโก้หรือไทยไทยมองไปทางไหนตั้งแต่วู้ฮู้
โอเคค่ะพี่ขออยู่ที่แชมพูอู้หูยูหูอะไรแค่นี้ก่อนแล้วกัน <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะคะเออโอ้โห มีอีกนะฮะคอมเมนต์ชุดสวยเพลงเพราะ member น่ารักค่ะ fortune น่ารักค่ะโอ้ เอออันนี้ก็คือความน่ารักสดใสนะครับผมและที่สำคัญอย่างที่บอกไปเลยว่าอย่าลืมติดตามน้องๆรวมไปถึงเพลงด้วยนะครับผมอย่าง เอ่อ Original Song ที่เพิ่งปล่อยออกมาตอนนี้ชื่อเพลงว่า
มาลีค่ะ
อ่าตอนนี้ก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้เลยที่ YouTube Channel Official ใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
รวมไปถึงเอ่อของต่างๆที่จะตามมาในอนาคตนะครับผมผ่านทางช่องทาง Official ของน้องๆด้วยเช่นกันอ่าวันนี้ก็ถือว่าเอ่ออิ่มปากอิ่มคอ
เออแต่ว่า
น้องๆเองค่ะคะ
หนูขอเสริมอีกสักนิด
อ่ะได้เลยค่ะคดีมานี้เลยค่ะ
ค่ะก็นอกจากเพลงซิงเกิลที่สามที่เพิ่งเปิดเออ
ค่ะ
<laughs> เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานของพวกเราแล้วนะคะ ก็ยังมีเพลงรองอย่างเพลง Chain of Love ของพี่ฟอร์แล้วก็เพลงอนาตากะอิเตคุเรตาการะของพี่มามิงค่ะ ก็อยากให้ทุกคนไปติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ
เพลงดีมากๆเลยค่ะ
อันนี้ผ่านผ่านทางช่องทางไหนคะ
สามารถเอ่อรับฟังเพลงของพวกเราได้ตาม เอ่อ
แต่ว่าเดี๋ยวจะปล่อยเร็วๆนี้ค่ะ แล้วก็ใน YouTube ของ ซี จี เอ็ม Official ก็น่าจะปล่อยคลิปในเร็วๆนี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้มี เอ็ม วี เพลงมะลิก็ไปดูเพลงมะลิรอก่อนได้ค่ะ
ใช่ครับอ่ะโอเคอย่างที่น้องๆได้พูดออกไปนะครับผมเดี๋ยวเพลงภายภาคหน้าเนี่ยได้ชมได้ฟังกันแบบฟินๆกันอย่างแน่นอนแต่ที่สำคัญคือตอนนี้ Original Song มะลิ
ใช
นะครับผ่มเข้าไปปั่นวิวเข้าไปฟังเข้าไปเต้นกัน อ่าเข้าไปรำเอออย่างนี้ก็ได้นะครับผมอ่าวันนี้ก็พออิ่มปากอิ่มคอกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะ ลาน้องๆกันลาแฟนๆด้วยลาน้องๆ ความน่ารักสดใสของน้องๆสำหรับวันนี้รายการโต๊ะข่าวบันเทิงและน้องๆ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้แอท ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปเลย
ลำพังขาดพลังอาจสวยไม่เท่าไรดอกนี้นะดอกนั้นนะมาด้วยได้อย่างไรความรักที่ให้กันเราจะความผูกพันเป็นน้ำที่คอยรินรดใจ ดอกมะลิดอกน้อยคอยคอยเรียงร้อยไป จะอยู่งดงามและ พลัง อาจสวยไม่เท่าไรดอกนี้นะดอกนั้นนะมาร้อยด้วยกันไว้ความรักที่ให้กันต่อเติมความผูกพันเป็นน้ำที่คอยรินรดใจดอกมะลิดอกน้อยคอยคอยเรียงร้อยไป จะอยู่งดงามแบบ
เกี่ยวกับโรงเรียน